สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีวันปีใหม่จ้ามากินข้าว ข้าวเหนียว แกงหน่อไม้พี่น้องฮ้อนๆอายห่วยๆเลยจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดดำจ้ะพี่น้อง แกงฮ้อนแล้วแล้วใหม่ๆฮ้อนๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ อายห่วยๆเลย เห็ดดำไปเก็บมาแช่แข็งไว้พี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ใส่ผักขา หืม ผักขาพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักขาใส่เห็ดดำ แซ่บๆนัวๆพี่น้อง ข้าวเหนียว อืม อืม เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำมันจะกัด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  สิคือเห็ดปวกเลยจ้ะพี่น้องคือเห็ดปวกตาบ อืม อืม บักแตงดองพี่น้อง แตงดอง อืม อืม มันฮ้อนเนาะพี่น้อง อืม ข้างนอกหิมะตกหนักพี่น้อง อืมกินนำกันพี่น้อง สดฮ้อนๆอืม อืม ผักอีตูผักขา อืม อืม จำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ทุกคู่ทุกคนจ้ะ ลืมปอเปียะ <laughs> แซ่บๆ ขอบคุณจ้า คลิปสิยาวเกินไปจ้ะพี่น้อง อืม อืม